โนอะจัง โนอะจังลูก หนูตื่นยังคะ ตื่นได้แล้วลูก โนอะจัง เออเคินเก่งเคินเก่งของแม่เอ้ยตื่นกระดกเลย เออโหบิดขี้เกียจเออโอ้ยอย่ากลิ้งอย่ากลิ้งเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเตียงโอ้โห จ้าเอ๋ โนอะจังสวัสดีค่ะ สวัสดีโอ้โหดูหัวตั้งเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยงงงง โนอะจังจ๋า อะไรลูก หืมจะเล่นรีโมทเหรอคะ โอ้โหตื่นแล้วเล่นรีโมทเลยร่างกายแข็งแรงพร้อมซนเต็มที่เลยเนี่ย ใช่เปล่า จ้ะ จ้ะอ้าว <laughs> พูดได้แล้วเหรอ
ノーいちたすゼロはいちろ。いちたすにはんサブローなの？
โอ้โห จะแย่งพ่อเล่นคอมแล้ว
いちたすいちはジローだよ、ノーちゃん。わかったかい？
โอ้จะแย่งพ่อแล้วเนี่ยเนี่ยจะปีนค่ะจะปีนเอาโอ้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 โหเอาแล้วเอาแล้ว ดึงดึงดึง
ああ。
โอ้ดูเนี่ยเหยียบเหยียบขาจะยืนให้สูงขึ้น โอ้
おー、ノーちゃんお勉強するの？
สุดยอดเลย
コンコンピューター、コンピューター使ってお勉強するの？よし。いや、ほら、お勉強しようね。はい。いや、よし、何するのか。
น่าจังเต้นกับพ่อเหรอลูก ตึงเจ๊ตึงจึงจึงจึง อะไรอะเพลงมีมีมี มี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  มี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  มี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  มีมี อายกแขนขึ้นลูก มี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  มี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 
ちょい、ちょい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 。
ราชัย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  สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีสิ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนสวัสดี กอดแม่ทำไมล่ะลูกหื